สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับคณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับ การวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นในส่วนที่ 2 วันนี้เรายัง อยู่ในเรื่องของการคิดคำนวณค่าต่างๆนะครับ ซึ่ง เมื่อคาบก่อนๆหน้านี้นะครับ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานทางที่ไม่แจกแจงความถี่ แล้วก็แจกแจงความถี่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ เป็นเรื่องถัดจากส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน คือความแปรปรวนครับ ความแปรปรวนคือกำลังสองของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน นั่นก็คือเอาคิดคำนวณเหมือนส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน แต่เราแค่ใส่กำลังสองเข้าไปนะครับ ซึ่ง ก็สูตรก็คล้ายๆกับ เรื่องของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานครับ คือจะมีของ สูตรสำหรับกลุ่มประชากรกับกลุ่มตัวอย่างนะครับ ซึ่ง เราดูใน สูตรเนาะดูในสูตร ก็จากเดิมนะครับ ถ้าเป็นกลุ่มประชากรตัวนี้คือตัวซิกมานะครับ ถ้าเป็นความแปรปรวนก็มีกำลังสองเพิ่มขึ้น จากเดิมที่ เป็นตัวซิกมาอย่างนี้ แล้วก็มี square root ใช่ไหมครับ ทีนี้พอใส่กำลังสองเข้าไปตัว square root ก็หายไป แค่นั้น ซึ่งเวลาคิดคำนวณเนี่ย คิดเหมือน ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเลย เพียงแค่เราไม่ต้องถอด root นั่นเอง นะ ก็ ความแปรปรวนนะครับ เรามาดูของในส่วนของกลุ่มตัวอย่างนะครับ ที่เราจะใช้บ่อยๆ จากสูตรนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะถูกแบ่งออกมาเป็น 2 ส่วนด้วยกันนะครับ คือส่วนที่เป็น แบบไม่แจกแจงความถี่กับส่วนที่เป็นแจกแจงความถี่นะครับ เดี๋ยวก็จะขอพูดแบบ รวมๆไปเลย นะครับ สูตรเหมือนเดิมนะครับ เพียงแค่ ไม่มีรูทเนาะตามนี้แต่ทุกสูตรเหมือนเดิม แค่ใส่กำลังสองเข้าไปแล้วก็รูทมันหายไปแค่นั้นแหละ โอเคนะ มาดูตัวอย่างครับ ในการสุ่มคะแนนสอบ จากนักเรียน 6 คนครับ ซึ่ง คะแนนที่ได้ออกมาตามนี้ มี 17 8 11 15 9 แล้วก็ 12 ทีนี้เขาให้หาความแปรปรวนของคะแนนทั้ง 6 คนนี้ นะครับ จากสูตรครับ สูตร ตัวนี้เราจะใช้สูตรที่ 2 นะครับ เป็นสูตรของไม่แจกแจงความถี่ แต่เราใช้สูตรนี้ สูตรที่ 2 นี้ มาดูที่สูตรครับ สิ่งที่เราจะต้องทำมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือมี ตัว ซิกมา x กำลังสอง ก็เอาคะแนนทุกตัวไปกำลังสองแล้วก็เอามาซิกมากัน ลบกับ n คือจำนวนข้อมูล x bar คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตกำลังสองและหารด้วย n ลบ1ไม่ต้องใส่รูทนะครับไม่ต้องใส่รูทนะ ทีนี้ก่อนที่เราจะหาความแปรปรวนหรือหาค่า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยแล้วก็ไม่ใส่รูทก็จะกลายเป็นความแปรปรวนใช่ไหมอันดับแรกเราต้องหา ค่าเฉลี่ยเลขคณิตก่อน การหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตครับ ก็คือเอาข้อมูลทุกตัวมาบวกกันนะครับและหารด้วยจำนวนก็จะเป็น 17บวก8บวก11บวก15บวก9บวก12เนี่ยรวมกันแล้วเป็น 72แล้วก็หารด้วยจำนวนมีอยู่6ตัวก็หาร6เพราะนั้น ค่าเฉลี่ยเลขคณิตได้ออกมาคือ 12เราก็จะเอาค่าเฉลี่ยคณิตไปใช้ต่อในสูตรของความแปรปรวน เราก็เริ่มที่สูตรความแปรปรวนครับ s กำลัง2เท่ากับ ซิกมา x กำลัง2ลบ n x bar กำลัง2ส่วนด้วย n ลบ1ก็คิดตามตัวไปเลยนะครับ ก็เป็น x กำลัง2เอาทุกตัวครับ17กำลัง2 8กำลัง2 11กำลัง2 15กำลัง2 9กำลัง2 12กำลัง2พอกำลัง2เสร็จปุ๊บก็เอามาบวกกันครับเป็นซิกมา x กำลัง2ลบกับ n ก็6ตัวอันนี้ x bar หาได้เมื่อกี้ครับ12แล้วก็มียกกำลัง2นะครับ ส่วนด้วย n ลบ1ก็ส่วนด้วย6ลบ1นะครับ คิดเลขคำนวณครับบวกลบคูณหารอะไรให้เรียบร้อยก็จะได้ออกมาในวงเล็บแรกนะครับ924วงเล็บหลัง12กำลัง2เป็น144คูณ6เข้าไปก็เป็น864หารด้วย n ลบ1 6ลบ1ก็ได้5ก็หารกันออกมาแล้วครับลบกันแล้วหารกันแล้วได้ออกมาคือ12เราก็จะตอบว่าความแปรปรวนของคะแนนสอบของนักเรียน6คนนี้เท่ากับ12เป็นประมาณนี้ โอเคเนาะ ทีนี้เรามีตัวอย่างเพิ่มครับถ้าเกิดว่าเราเพิ่มคะแนนให้นักเรียนทุกคนคนละ5คะแนน ถามว่าความแปรปรวนชุดใหม่ จะ ได้เท่าไหร่ ก็จากชุดเดิมครับ17 8 11 15 9 12บวกคนละ5คะแนนก็จะกลายเป็น22 13 16 20 14 17แล้วเวลาคิดคำนวณเหมือนเดิมหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตเหมือนเดิมก็เอาบวกกันแล้วก็หารด้วย6ได้มาคือ17นะครับแล้วก็ความแปรปรวนสูตรเดิมครับ ทำเหมือนเดิม คือยกกำลังสองแต่ละตัวแล้วมาบวกกันเป็นซิกมา x กำลังสองได้ตามนี้ นะครับ ลบกับ n แล้วกับ n ก็ มี6ตัว n ก็6 x bar หาเมื่อกี้17แล้วก็ยกกำลังสอง คิดเลขครับ กำลังสองกันแล้วก็บวกกันให้หมดได้ 1,794 ข้างหลังครับ17กำลังสองแล้วก็คูณ6ได้ 1,734 ลบกันแล้วก็หารด้วย n ลบ1 6ลบ1หารด้วย5ได้คำตอบเป็น12จะเห็นว่า ความแปรปรวนครับ ชุดเดิม ก็ได้12ชุดใหม่ที่บวกขึ้นทุกคน5ก็เป็น12เพราะฉะนั้น ความแปรปรวนมันเกิดจากค่าที่มันมีระยะห่างเขาเรียกว่าค่าการกระจายของข้อมูลเนาะทีนี้ ถ้าเกิดว่าทุกค่าเนี่ยบวกเพิ่มเท่ากันหมด ค่าการกระจายของข้อมูลก็ยังจะเท่าเดิมอยู่ใช่ไหมครับคนน้อยสุดคนมากสุดก็ยังได้คะแนนที่ห่างกันเท่าเดิมอยู่เพราะนั้น ก็สรุปได้ว่านะครับ เรื่องของความแปรปรวนเนี่ยถ้าเราบวกเพิ่มขึ้นไปทุกๆค่าความแปรปรวนก็จะได้เท่าเดิม ก็เป็นประมาณนี้ นะครับ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามี แบบฝึกหัด ให้ทำนะครับแบบฝึกหัดให้ทำทีเนี้ยเดี๋ยวก็ลืมครับ พูดถึงความแปรปรวนที่เป็นตารางด้วยแล้วกัน ความแปรปรวนที่เป็นตาราง สูตรเหมือนเดิมครับคล้ายๆกับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน แต่เพียงแค่ไม่มีรูทนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ s กำลังสองแล้วก็เอารูทออก เนาะวิธีการทำเหมือนส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป๊ะๆทำเหมือนกันเลย แต่เพียงแค่ตอนตอบสุดท้ายไม่ต้องใส่รูทเพราะนั้นนี่คือตารางครับ ตารางของ การแจกแจงความถี่ เรื่องของวันลาป่วยกับจำนวนนักเรียนนะครับ ลาป่วย0ถึง4วันมี12คน5ถึง9วันมี10คนไล่ไปเรื่อยอันนี้มีอยู่5บรรทัด ขั้นตอนการทำ อันดับแรกหา จุดกึ่งกลางชั้นก่อนเพราะว่ามันเป็นข้อมูลแบบเป็นช่วงนะครับมันจะไม่มีตัว xi การหาจุดกึ่งกลางชั้นก็ลองนับดูครับ0 1 2 3 4ตรงกลางครับคือเลข2หรือเราจะเอาบวกกันก็ได้ครับ0บวก4หาร2ก็เป็น4ส่วน2ก็เป็น2เหมือนกัน ตามนี้ ก็หาในทุกๆชั้นครับหาในทุกๆชั้น ได้ออกมา ก็เอา x i เนี่ยไปยกกำลัง2ซะ2กำลัง2เป็น4 7กำลัง2 4 9 12กำลัง2 144 17กำลัง2 289 22กำลัง2ก็484ตามนี้เก็บไว้ก่อน ต่อไปถ้าเราเอาช่องของ ถ้าเราดูจากสูตร f คูณ x กำลัง2ก็ช่อง2ช่องนี้ครับเอาไปคูณกัน12คูณ4ก็จะได้ออกมาเป็นช่องของ fx กำลัง2ตรงนี้48ทำแบบนี้ทุกช่องครับ คูณแบบเดิมทุกช่องเลย เราก็จะได้ตัวของซิกมา fx กำลัง2คือเอาช่องนี้มารวมกันผลรวมได้รวมกันแล้วได้ 2,320 เราก็จะเอาไปใส่ในสูตรตรงนี้ครับ ตรงนี้ n ก็ตามจำนวนความถี่นี้เป็น30 n นี่เป็น30 x bar ครับเราจะต้องหาแต่หาโดยใช้สูตรซิกมา fx ส่วน n เราก็เลยจำเป็นต้องสร้างตารางของ fx ขึ้นมา โดยที่เอา f กับ x ไปคูณกันครับเลยได้ช่องนี้12คูณ2ได้24 หาทุกช่องครับ หาทุกช่อง แล้วก็เอามาบวกกันเป็นซิกมา fx ได้210 หารด้วยจำนวนคือ 30 ได้ออกมาคือ x bar เท่ากับ 7 ก็เอามาใส่ตั้งสูตรตรงนี้ต่อ นะครับ เสร็จแล้วก็คิดเลขคิดคำนวณให้เรียบร้อย 7กำลัง49 49คูณ3 ก็เป็น 2,000 กว่า เอา 2,320 ลบกับนี้ แล้วก็หารด้วย 30 ลบ 1 นี้เป็น 29 หารด้วย 29 คำตอบ ก็จะได้ออกมา 850 ส่วน 29 ก็ประมาณ 29.31 ก็ปัดเศษให้เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ ปัดเศษรวมถึงในแบบฝึกหัดด้วยนะครับ ก็ปัดเศษให้เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง โอเค ก็ประมาณนี้ ทีนี้ถ้าเราอยากหา เขาเรียกว่า เรามีความแปรปรวนนะครับ ตรงนี้คือ s กำลังสอง ถ้าเราอยากหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เราก็แค่ใส่รูทเข้าไปครับ ใส่รูทเข้าไป รูทเจอกำลังสองก็เหลือ s เดียว แล้วก็จะได้ถอดรูท ตัวนี้ออกมา รูท2 29.31 ได้ประมาณ 5.41 ประมาณนี้นะครับ นี่คือเรื่องของความแปรปรวนทั้งแบบแจกแจงความถี่และไม่แจกแจงความถี่ เดี๋ยวต้องเรียนลองไปทำแบบฝึกหัดใน Live Worksheet นะครับ 3.9 นะครับ 3.9 ก็อย่าลืมว่าทศนิยมการตอบนะครับ ปัดเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นจำนวนเต็มอยู่แล้วก็ ไม่ต้องใส่ทศนิยมมานะครับ อย่างเช่นได้ 31เงี้ยไม่ต้องใส่จุด00มา 31 เลย หรือบางข้อคิดได้ เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง 21.8 ก็ใส่ 21.8 มา ไม่ต้อง 21.80 นะครับ ใส่ 21.8 แต่ถ้าข้อไหนเป็น 3.1425 อย่างเงี้ย ก็ปัดนะครับ เป็น 14 3.14 ประมาณนี้ โอเคเนาะ ก็ สำหรับวันนี้ เรื่องของความแปรปรวนครับ ไม่มีอะไรแล้ว มันต่อมาจากส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ ถ้าอย่างไงแล้ว เดี๋ยวไปทำแบบฝึกหัดแล้วก็ส่งมานะครับใน Live Worksheet โอเคสำหรับวันนี้ พอแค่นี้นะครับ เจอกันครับหน้า สวัสดีครับ